สวัสดีค่ะ นี่คืออันดามันทอล์คค่ะ วันนี้มีความพิเศษจากทุกครั้ง ปกติแล้วอันดามันทอล์คเราจะคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดภูเก็ต พังงาและกระบี่ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาเชิญชวนคุณผู้ชมที่อยู่ที่จังหวัดระนองให้มาเป็นส่วนหนึ่งของการรวมพลังสวมหมวกนิรภัย 100% ของชาวจังหวัดระนองค่ะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามรับชมอันดามันทอล์กนะคะ จะเห็นว่าเราหยิบยกนำประเด็นในเรื่องของการรณรงค์ให้สวมหมวกนิรภัยทั้งคนขับขี่และคนซ้อนท้ายซึ่งนำร่องจนประสบความสำเร็จไปแล้วที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็เกิดเป็นภูเก็ตโมเดล ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะภูเก็ตโมเดลนี้จะถูกนำไปใช้ในทุกๆจังหวัด โดยมีตำรวจภูธรค่ะเป็นผู้นำภูเก็ตโมเดลไปใช้เรื่องของการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% เพราะฉะนั้นเองค่ะ เจ้าของความคิดเจ้าของคนที่ทำมากับมือสำหรับภูเก็ตโมเดล ตอนนี้ท่านย้ายไปเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนอง แล้วก็บอกว่าจะต้องทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ เราจะคุยกับท่านในอันดามันทอล์กวันนี้ค่ะ พันตำรวจเอกวันชัย เอกพรพิษผู้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ และเรียนคุณผู้ชมนะคะว่า ในอันดามันทอล์กวันนี้ค่ะ เราเชิญทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองพลตำรวจตรีดร.วิทูลธรรมรักษามาคุยด้วย แต่ว่าท่านอยู่ใน ช่วงของการเดินทางเนื่องจากช่วงบ่ายท่านติดราชการด่วนเดี๋ยวท่านจะมาร่วมรายการในช่วงกลางของรายการนะคะ ถามทางท่านรองวันชัยก่อนเลยค่ะทำไมเราถึงหยิบเอา กระแสเรื่องของการรณรงค์ให้คนขับขี่และคนซ้อนท้ายต้องมาสวมหมวกนิรภัยคะ
ครับจริงๆแล้วที่จังหวัดระนองเนี่ยก็ได้มีการรณรงค์กันไปแล้วก่อนหน้านี้ซึ่งก็ปรากฏว่าพี่น้องอาจจะยังไม่ได้รับทราบข้อมูลไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่มีการใส่หมวกกันเปอร์เซ็นต์การใส่หมวกที่ระนองตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 40% คนขับรถนะครับ
40% ค่ะ
คนขับรถนะส่วนคนนั่ง
คือเราไม่ต้องไปคิดถึงคนซ้อนก่อน
ไม่ถึงคนนั่งซ้อนท้ายคนซ้อนท้ายประมาณ 3% 3% ซึ่งของภูเก็ตเมื่อก่อน
3% ค่ะ
4% คนขับก็ประมาณนี้เหมือนกัน
4% <laughs> ค่ะ
คนขับก็ประมาณนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้ก็ ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
ทางพลตำรวจตรีดร.วิทูลธรรมรักษาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ท่านเห็นว่าโมเดลนี้เป็นโมเดลที่มาจากภูเก็ต
ค่ะ
ซึ่งผมเองก็มาจากภูเก็ต
ค่ะ
ไปอยู่ตรงนั้นท่านบอกว่าเอาอย่างนี้ เพื่อให้ เกิดผลการปฏิบัติที่เป็นจริงเพื่อลดการเจ็บการตายพิการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดระนอง
ค่ะ ค่ะ
เอาตัวแบบนี้มาใช้ให้เอาโมเดลนี้มาใช้
ค่ะ
เราก็เขียนโครงการแล้วก็นำเสนอถึงผู้ว่าราชการจังหวัดในที่ประชุมของจังหวัด
ค่ะ
นะครับก็ลงมติกันว่าให้ดำเนินการก็ดำเนินการณวันนี้นะครับก็เริ่มดำเนินการแล้วครับ
ค่ะนี่คือเริ่มดำเนินการแต่ว่าจะย้อนถามกลับไปนิดนึงว่าทางตำรวจเองมีข้อมูลไหมคะว่าการใส่ การสวมหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกนี่เป็นการช่วยลดการสูญเสียหรือว่าป้องกันชีวิตของผู้ใส่ได้ยังไงบ้าง
ครับ นี่จึงเป็นเรื่องที่หมวกเนี่ยช่วยได้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีคนเสียชีวิตโดยเฉพาะในช่วงเทศกาล
ค่ะ ค่ะ
มีคนเสียชีวิตจากผู้ขับขี่และผู้นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับถึง 80% นะครับ ถึง 80% ประเทศไทยเนี่ยนะครับอยู่ในอันดับที่ 8 ของโลกนะ คนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นที่นิยมนะประเทศในโลกมี200 กว่าประเทศใช่ไหมคุณเปิ้ล
ค่ะ
คนไทยเนี่ยประมาณ17 ล้านคนนะครับ
ที่
นิยมขี่มอเตอร์ไซค์
ที่ มอเตอร์ไซค์มันสะดวกด้วย
มันสะดวกทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาจากการขับรถล้ม นะครับ
อืม
บาดเจ็บของจังหวัดระนองเนี่ยไม่เท่าภูเก็ตภูเก็ตในเดือนหนึ่งประมาณสัก15 ศพ
ค่ะ
ทั้งจังหวัดนะฮะบาดเจ็บวันหนึ่งประมาณสัก 33-35 รายแต่ระนองเนี่ยก็เดือนหนึ่งประมาณ5 ศพ2 ถึง 5 บางทีก็4บางทีก็3บางทีก็
ค่ะ
2นะครับก็ลดหลั่นลงไปเพราะจำนวนประชากรก็ 180,000 กว่าคน
ค่ะ
รวมประชากรแฝงก็อีก 46,000 กว่าคนนะครับ
อืม
ปริมาณก็จะต่างกันลงมาแต่ว่าการสูญเสีย
ค่ะ
เมื่อเทียบกับการเกิด คดีเช่นว่าคดี อุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญฆ่ากันตาย ระนองแทบไม่มี
อืม
แต่ว่า <laughs> ต้องมีการตายด้วยรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งคนนิยม
ค่ะ คือมาเสียชีวิตเพราะ
กับเรื่องแบบนี้
กับเรื่องแบบนี้ซึ่งความจริงแล้วมันมีทางป้องกันได้
กับ มีทางป้องกันได้ก็คือต้องใช้หมวกนิรภัย
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ค่ะทางตำรวจเองท่านคะเวลาบอกว่าคนที่ระนองสวมหมวกกันน็อกประมาณ 40%
ครับ
เวลาจับแน่นอนว่าทำผิดกฎหมายต้องจับ
ครับ
ถามเขาไหมคะว่าทำไมถึงไม่ใส่
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะครับคำถามก็คงจะตอบก็คงจะเหมือนกันเพราะว่าพี่น้องก็ไม่เข้าใจ เราเนี่ยจะไปโทษพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนนี้ก็ไม่ถูก
ค่ะ
จริงๆนะครับเรื่องนี้กฎหมายบังคับใช้เฉพาะคนขับรถมาประมาณ23 ปีแล้วนะ
เฉพาะคนค่ะ
เรื่องคนขับรถต้องใส่หมวกนิรภัยเนี่ย
ค่ะ 23 ปี
แต่ว่าด้วยความที่สะดวกหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เราจะเห็นว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ หมวกจะวางที่ตะกร้าหน้ารถ
ค่ะ
แล้วก็เปิดไฟใส่หมวกจริงๆนะฮะเปิดไฟใส่หมวกหมวกวางตะกร้าหน้ารถแต่ตัวเองขับรถแดดเปรี้ยงๆยังไม่ใส่หมวกยังไม่ใส่หมวกยอมหน้าดำทั้งๆที่ถ้าใส่หมวกนี่ก็กันแดดใช่ไหมกันร้อน
ยอมหน้าดำเนาะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าฝนตกลงมาก็คงจะไม่หยิบหมวกมาใส่เหมือนกันเพราะเขาเป้าหมายก็คือถึงบ้านอย่างเดียว เขาไม่เข้าใจถึงการใช้หมวกแต่ถ้าเจอตำรวจเชื่อว่าเป็น
ค่ะ
automatic หยิบหมวกขึ้นที่ศีรษะทันที
ที่เขาบอกว่าหมวกกันน็อกก็คือหมวกกันตำรวจ
กันนายกันตำรวจนี่คือสิ่งที่เขาไม่ทราบเขาไม่มีองค์ความรู้ตรงนี้ว่า
ค่ะ
ทำไมถึงต้องใส่หรือไม่ใส่
อืม
กลายเป็นความคิดว่าหมวกที่ใส่เนี่ยเพื่อใส่เพื่อไม่ให้ถูกตำรวจจับ
ค่ะ
จริงๆตำรวจเนี่ยไม่ได้อยากจะจับในเรื่องนี้หรอกครับมันเป็นเรื่องที่ มันธรรมดาทั่วไปไงแต่ถ้าคุณฝ่าไฟแดงคุณขับรถย้อนศรอะไรที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนถูกไหมฮะคุณเปิ้ลไอ้อย่างนั้นนะครับมันชัดเจนมันอาจจะเฉี่ยวชนกันได้แต่ไอ้เรื่องของหมวกกันน็อกเนี่ยมันเพื่อตัวคนขับเอง
ค่ะ คือความปลอดภัย
ปลอดภัยของคุณเอง
ค่ะ
ยกตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยประเทศมาเลเซียเนี่ย ก็ไปสวนปาล์มนะเข้าสวนยางพารานะไม่มีตำรวจนะคนเดียวหรือกับสามีภรรยา ก็ใส่หมวก นี่คือเขาเข้าใจว่าถ้าเขาไม่ใส่หมวกล้มบาดเจ็บถึงตาย ตัวเลขของโรงพยาบาลระนองนะครับ
ค่ะ
ผู้อำนวยการท่านบอกว่า ก็เดือนนึงประมาณ500กว่าปีหนึ่ง500กว่ารายที่คนต้องเอ็กซเรย์สมอง
ค่ะ
จากการล้มรถ
จาก
แล้วก็ต้องส่งมาภูเก็ตต้องส่งไปสุราษฎร์ต้องส่งไป
คือมันเป็นความสูญเสียซึ่งไม่น่าจะต้องเสีย
ชุมพร ไม่น่าจะเสีย
เพราะฉะนั้นฟังจากที่ท่านรองบอกมาเหมือนกับบอกว่าไอโครงการคนระนองสวมหมวกนิรภัย 100% นี่คือ เริ่มต้นน่าจะอยู่ที่ทำไมต้องใส่ไปบอกเขาก่อนไปทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมต้องใส่อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ นะ คือเรื่องนี้ถูกต้องแต่เราเริ่มต้นด้วยการ เราประชาสัมพันธ์เรามี2มาตรการ
ค่ะ
มาตรการแรกก็คือมาตรการประชาสัมพันธ์อย่างของระนองเนี่ย ตั้งแต่เมษาเลยนะครับเมษาพฤษภามิถุนา3
ค่ะ
เดือน
อืม
3 เดือนนี้ก็คือใช้มาตรการประชาสัมพันธ์ล้วนๆจะไม่มีการจับคนขับและคนนั่งซ้อนท้ายที่ไม่ใส่หมวกแต่เป็นมาตรการประชาสัมพันธ์ ตำรวจตั้งด่านแจกเอกสาร บอกว่าต้องใส่หมวกนะ
ค่ะ
แต่วิธีการอย่างนี้อย่างเดียวไม่พอ ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็เป็นโมเดลของภูเก็ตก็คือท่าน
ค่ะ เอาภูเก็ตโมเดลไปใช้
เอาภูเก็ตโมเดลไปใช้เพราะเราทำตรงนี้แล้วเราต้องขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนะเป็นนวัตกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่จังหวัดภูเก็ตขับรถมาดูได้เลยนะครับคนขับรถคนนั่งซ้อนท้ายใส่หมวก 95%
ค่ะเพราะว่าเคยอย่างท่านผู้การภูเก็ตเองก็จะบอกว่า เวลาไปถามเขาบอกทำไมถึงใส่ตอนนี้แล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ใส่พูดก็ไม่ใส่ตาย
ครับ ในสายตาใช่
อ่า
ก็เข้าใจ
ก็คราวนี้ก็คือจะไปปลุกกระแสอย่างนี้แหละ
เราต้องการให้พี่น้อง
ที่ระนอง
จังหวัดระนองเข้าใจอย่างนี้ว่าถ้าไม่ใส่ล้มรถลงมามีสิทธิ์ตายเสียชีวิตหรือพิการ
ค่ะ ตายแน่ ค่ะ
ทีนี้เราก็จูงใจด้วยการ เชิญ หัวหน้าส่วนราชการตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดนี่คือภาครัฐผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้อำนวยการส่วนราชการทุกที่ทหารตำรวจตชด.ทุกฝ่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนส่งพาณิชย์หมดนะฮะ ท่านเป็นพรีเซนเตอร์เป็นนายแบบเลย
อืม
ขับรถสวมหมวกนิรภัยคนขับลูกน้องนั่งซ้อนท้าย
ค่ะ
โรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนนักเรียนแต่งชุดนักเรียนเหมือนกับของภูเก็ตโมเดล
ค่ะ ภาพเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะแม้ท่านผู้ว่าก็ใส่นี่
อย่างนี้เลยนี่ครับนี่อย่างนี้นี่คือชัดเจนมากคือพี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตเขาเห็นปั๊บเนี่ย
ใส่แล้วหล่อเลยนะเนี่ย
เขามีความ
เกิดแรงจูงใจไหมคะ
เกิดแรงจูงใจเฮ้ยท่านผู้ว่าเขาก็ใส่หมวกกันน็อกนะรองผู้ว่านะก็ใส่หมวกกันน็อกผู้บังคับการรองผู้บังคับการผู้กำกับ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงผู้นำชุมชน
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านแกนนำ
อืม
ส่วนราชการทุกส่วน
ค่ะ
เท่านี้ไม่พอนะเราก็ไปติดป้าย ที่หัวหน้าส่วนราชการที่สำนักงานของเขาติดหมดเลย นี่
ค่ะ
คือของการประชาสัมพันธ์ แล้วเราก็ พื้นที่นำร่องของจังหวัดระนองนี่คือเราทำทั้งจังหวัดนะครับ แต่เราจะเป็นไพลอตก็คือในเมืองสภ.เมืองกับสภ.ปากน้ำก็คือในเขตอำเภอเมือง
ค่ะ
ตรงนี้คือหมายความว่า
นำร่องก่อนนะคะ
นำร่องก่อนเลย แล้วก็จะมีท่านผู้กำกับรองผู้กำกับตำรวจ เราก็ประชุมตำรวจเข้าใจกันหมดนะฮะ
ค่ะ
หัวหน้าส่วนเข้าใจแล้วนะครับตำรวจต้องเข้าใจด้วย แล้วก็ประชุมกันก็จะเดินบรรยาย
ค่ะ
ตัวผมเองก็จะเดินบรรยายตามส่วนราชการ หลังจากที่ท่านเป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้ว
เป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วค่ะ
ถูกไหมฮะเราก็จะเดินบรรยาย ก็จะมีVTR ก็จะเอาของภูเก็ตไปด้วย
อืม
แล้วก็จะมี PowerPoint จะเห็นว่า ก่อนใส่หมวกกันน็อกเนี่ย เป็นยังไง หลังใส่หมวกกันน็อกเนี่ยเป็นยังไง ให้เห็นเลย คุณขับรถล้มลง ตอนที่คุณยังไม่ใส่หมวกเนี่ย ก็จะเห็นสภาพ
คือเอา
เราก็ได้ข้อมูลนี้มาจาก
อุบัติเหตุของจริง
อุบัติเหตุของจริง จากที่เกิดเหตุจริงๆ
ค่ะ
เห็นภาพเห็นเลือด มันเหมือนกับเป็นการจัดฉากนะ แต่จริง ๆ แล้วมันของจริง
ค่ะ
เข้ามาให้พี่น้องได้ดู แล้วก็เราก็เดินทุกที่ที่เราไปเนี่ยเราก็จะตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตรงที่จะต้อง MOU เราต้องทำบันทึกข้อตกลงกัน ผมยกตัวอย่างอย่างของภูเก็ตนะยกตัวอย่าง
ค่ะ
อย่างเราทำของ เทคนิค ภูเก็ต ตอนนั้นผู้อำนวยการมา MOU กับเราเสร็จใช่ไหมฮะ เด็กเทคนิคภูเก็ตประมาณ 3,000 คน ก็นักเรียนที่จะเข้าในวิทยาลัยเทคนิคต้องใส่หมวกกันน็อก
อือฮึ
ขับรถออกมา
ต้องใส่
ไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ออกไม่ได้ เข้าไม่ใส่หมวกกันน็อกก็เข้าไม่ได้ เทคนิคระนองก็เหมือนกัน
ค่ะ
เป็นโมเดลแบบนี้ก็คือคุณต้องใส่หมวก ราชภัฏคนประมาณ 8,000 คนที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ ต้องใส่หมวกกันน็อกเราก็ได้รับความร่วมมือจากผู้อำนวยการโทษอธิการ
ค่ะ
บดี แล้วก็ หัวหน้าภาควิชา ก็เป็นลักษณะแบบนี้เป็นการเข้าถึงถ้าเรารณรงค์ผู้อำนวยการโรงเรียนยังไม่รู้เลยเนี่ยผู้อำนวยการโรงพยาบาลยังไม่รู้เลยเนี่ยแล้วเด็กในโรงเรียน 2-3 พันคนคุณเปิ้ลก็จะไปรู้ได้ไง
ก็ต้องกระจายความรู้นี้ให้หมด
ก็ต้องกระจาย ใช่ไหมฮะ
คือใช้ช่วงเมษาถึงมิถุนาจะทำความเข้าใจแบบเรื่องแบบนี้
ทำความเข้าใจ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างตำรวจเนี่ยตำรวจยังไม่ใส่แล้วลูกเมียตำรวจจะไปรู้ได้ไง
ค่ะ
เหมือนกันตอนนี้ทุกคนต้องใส่หมวก
ค่ะ อืม